ยกไปเป็นเมียของอำมาตย์อยู่ในเขตพระราชฐานเบื้องล่าง สิลองเอิ้นหญิงผู้เป็นน้องสาวเขามาถามเบิ่งก่อนหน้า ระหว่างพี่กับน้องเขาสิเว้าความเดียวกันบ่นอ ในคราวครั้งนั้น โอกาสดีพระราชาจึงได้ตรัสเรียกหญิงผู้เป็นน้องสาวเข้ามาถามอีกว่า พัดพีแม่ผ่องพักรักเหมือนเนตร พี่มีเหตุจะตรัสถาม แม่โฉมงามผู้เป็นน้อง จงมาที่บัลลังก์ทองก็มีณกาละครั้งนั้น
ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของน้องสาว ซึ่งเป็นลูกสาวของยายหมาขาวสืบต่อไป มีเนื้อในใจความว่า นับตั้งแต่สองสีพี่น้องมาอยู่บัลลังก์ทองเทียบพระที่ ส่วนผู้พี่ได้เป็นพระมเหสีของพระราชาเป็นบุญญาอย่างใหญ่หลวง จิตทั้งปวงไม่เคยยาก ความลำบากไม่เคยมี เอกทิวสังอยู่มา ณ วันหนึ่ง ได้ยินเสียงพระราชาเอ่ยวาจามาเรียกขาน เยาวมานจึงรีบพลันมีเรื่องอะไรกันในวันนี้ มาถึงที่แท่นประทับ จึงกราบทูลคำนับตามประเพณีแล้วทูลถามออกไปว่า แม่นว่ามีการฮ้อนอีหยังน้อจั่งฮ้องเฮียก ขอกรุณาเอ่ยอ้างเผยข้อต่อหม่อมฉัน เอิ้นกระหม่อมฉันมามีธุระใดน้อเสด็จ
นางเอ๋ย เอิ้นเจ้ามามื้อนี้ก็บ่อื่นบ่ไกล เป็นห่วงเจ้าสันดอก นับตั้งแต่ยกไปเป็นนางลูกนางเมียของอำมาตย์อยู่ในเขตพระราชฐานเบื้องล่าง ก็บ่ได้ไปถามข่าวถามคราว เป็นจั่งใดน้อ แม่นเขาดูแลเจ้า แม่นเขาเลี้ยงเกือเผือมามดีแน่บ่น้อ
ก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างละพระเจ้าข้า เอาละ บ่มีแนวใดบกพร่องดอก
เอา คันเจ้าว่าอยู่ดีสำบาย พี่ก็ดีใจนำ ขอใหญ่ใจความเอิ้นเจ้ามามื้อนี้ พี่อยากฮู้ว่าจั่งซี้สันดอก
ฮู้หยังน้อพระเจ้าข้า
พี่อยากฮู้เหตุเข้าอดีตแห่งความเป็นจริง แม่น้องญิงทั้งสองเป็นลูกไผกันแน่
โอ้
บ้านพ่อเมืองแม่ของหมู่เจ้าแม่นเนากำถิ่นใด เจ้าพอสิจื่อ เจ้าพอสิจำได้จักหน่อยแน่บ่ คันแม่นจำจื่อได้ก็ลองเว้าสู่พี่ฟังเบิ่ง ระหว่างเจ้ากับพี่สาวเจ้าสิเว้าคำเดียวกันบ่
อ้าว พี่สาวของหม่อมฉันทูลว่าจั่งใดน้อพระเจ้าข้า
พี่สาวของเจ้าเฮาก็ได้ยกขึ้นเป็นเอกอัครมเหสีพระราชินีเทียบพระที่นั่งแล้วล่ะเอ้ย
โอ้
ผัวเมียกันก็ได้ถามกันละ นอนนำกันสู่วันคืนมื้อ ถามจั่งใดเขาก็ตอบจั่งซั้น บ่ปิดบ่อำ เว้าสัจจะความเป็นจริงทุกประการ เขาก็เว้าว่าพ่อแม่ของเขานั้นเป็นพระ
เป็นหยังก็พระเจ้าข้า
โย คันแม่นเฮาเว้าไปแล้ว คันโตเว้านำก้นเฮามันก็จอดเท่านั้นตั๊ว มันสิรู้หรือว่าผู้ใดกราบทูลความเป็นจริง ผู้ใดสิกราบทูลความเท็จ เอาจั่งซี้ซะน้องหลา
จั่งใดน้อพระเจ้าข้า
พี่นี่สิขอปิดบังไว้คำเว้าของพี่สาวเจ้ายังบ่ทันได้เอื้อนเอ่ยดอกเด้อ ให้โตเจ้านั้นเฉลยความเป็นจริงสู่พี่ฟังเรียบร้อยแล้ว จั่งสิเว้าความเว้าพี่สาวเจ้าบัดหาลุน
อ้าว จังสันกับฟังเด้อหม่อมฉันสิเว้าความจริงสู่ฟังพระเจ้าค่ะ
เอาเว้าความเป็นจริงสู่พี่ฟังเบิ่งก่อนนะพระน้องนาง
บัดนี้ เด้อ และในตอนนี้ เมื่อคำถามเจอคำสอบอีกคำขอเจอคำวอนหัวใจห่อนปานไฟเก็บคำให้การของผู้พี จังเล่าเผยเอ้ยอ่างไข่คอว่าจังใด แนวผู้หนึ่งเมาเรื่องไม่อยู่ในป่าวานาสัล ผู้หนึ่งดันไปทางหนองกะซ้ำโกกเมา ใจบ่เบาพอหน่อย ยานก้อยคำบ่ถือขายอาญาโทษของความตาย คือสิมีดอกแก่เอื่อยพี่สาวต้นกระท้อกัน แจ้งว่าบัดนี้นั้นสิทูลบาทพระจอมไตร เจ้าหัวลานสิไข่ก่อน ดอกเอ่ยเทศนายาม หาเถื่อคำคติขอ เจ้าหัวลานเทนบ่มวน หาฉันเทนบ่สมควรโปรดเอาไฟไว้หน่อยย้ำลาหน่อยอ้อยคันนี้ ว่าลูกกาต่อแต่นี่เทศเรื่องไม่ยายมาข่าวเป็นเรื่องเล่าคติก่อนอดีตการนั้นลำเจ้าหัวลานได้เรียนพอ กวีขี้แกงเหตุจันทองเพชรแจนข้อน้อยประพันธ์ซอยบ่เติมเติม เสริมปัญญาเนื้อพวกท่านในประเภทปริศนา เรื่องมันตาปีตุงคุณ ดอกหญ้าคนสิเลียนลู ดูดูไปสินแจงแทงแทงไปสิเห็นมองตรงจุดทอนมองแม่นนะลูกคนใดเว้าบ่แม่นบ่ถือทุนพ่อแม่ไว้ไฟสิไม่บัดเมื่อลาง สุนั้นตูให้เจ้าตั้งตองยังให้เห็นผล ใส่ปัญญาตองนึกบ่แม่นหมอมดอกลวงลอ พอกวีปั๊มพันแล้ว บ่มีแนวสิผิดพลาดสาธุศาสตร์อ่านเจียงจบเพียรจังค่อยเชียน ว่าแล้วเผยเอ้ยเอื้อนต้านตอบคำถามนั้นว้าวตามจริงบ่ยิงเท็จยานบาปกำน้ำตอง เคยอยู่หนองกะวาดหนองเคยอยู่ห้วยกะว่าห้วย เคยกินพังพิมป่วย บอกเคยอ้างว่าตัวเอง สัจจะจริงเพิ่นบอกไว้เป็นคำเบาที่บ่ตาย อดีตการล่วงง่ายจำได้คักบ่เลือนลาง ทางสองนางเป็นลูกหมาอยู่ป่าไผ่ พนมไม้ แม่มาไผ่ภูมิเพี้ยนเลี้ยงอยู่ในดงดอกพงป่ามีแม่มาเป็นผู้เลี้ยงบอกเครื่องห่อนบ่สุกสน นะก่อนพระองค์สิดันโดล มาถึงถิ่นดินวัดนาพวกหม่อมฉัน มีแม่มาตัวสีขาวดอกอยู่เพี้ยนถนอมเลี้ยง เมื่อแม่มาเป็นคนเลี้ยงถือเป็นผมต้องเอิ้นแม่คุณเพิ่นหลายมากแท้เมืองฟ้าฟ้ากลม สมควรลูกสิกราบก้มยอยกสรรเสริญเอิ้นมันดาโตสุนัขผู้เลิศงามว่าเป็นแม่ บ่ได้แค่คำคนเบา คุณสิจ๋าดอกเบาว่าเขาว่าเป็นลูกหมา ก็บ่คิดเฉียดแค้นเพราะคำนี้แม่นเรื่องจริง ทุกสิ่งอย่างต้องแม่นแท้ต้องยอมรับแต่โดยดี แม่นลูกผีดอกมันยักษ์เพศภาคกูนาแหงลูกต้องแพงเพียนไว้ อันคุณโนบ่ลบลู่คุณพ่อแม่ต้องยกไว้บูชาไหว้คู่สู่อัน ข้าแต่องค์จอมทานหม่อมฉันกราบทูลถวาย ขอบรรยายดอกลายงานตั้งแต่พอ เพียงนี้เรื่องเป็นหมีคือฉันเบาขอพระองค์จงทรงเสือ คืนทุนโดนอาจยืดเยื้อพระองค์เจ้า ให้เสือฉัน นั่นละนา พี่พาอก นอนนั่นเด้
หมายความว่าตนโตเจ้าสั่งเว้าแปลกต่างกับพี่สาวแต่นางเอ้ยเจ้าว่ามีแม่เป็นนางหมาขาวอยู่ป่าไผ่เพี้ยนเลี้ยงดอกว่าแม
จังสันละพระเจ้าค่ะ
่ บ้าบัดพี่สาวของเจ้ามาสั่งเว้าคนละอันคนละแนวผู้หนึ่งจ่าไปทางหกผู้หนึ่งจ่าไปทางน้ำแท่นอ
พี่สาวหม่อมจันทุนว่าจังไดเนาะพระเจ้าค่ะ
สำหรับพี่สาวของเจ้าได้กราบทูลเฮาว่าพ่อนั่นเป็นพระราชาแม่เป็นราชินีราชนิกุลกระเทียบเท่ากับเฮานี่ล่ะ
คือว่าจังสันเนาะพระเจ้าค่ะ
แล้วเขาบอกว่าพ่อแม่พาไปเที่ยวดาวในตอนนั้นก็เลยพัดหลงกันอยู่ในป่าวานาสันเขาว่าจังสี ล่ะนางเอ๋ยพี่สาวของเจ้าเขาว่าเขาเป็นลูกคนเขาว่าเขาเป็นลูกพระราชาเจ้ามากราบทูลเฮาว่าเจ้าเป็นลูกหมาพี่บติพ่อน้อยพี่ขอย่อยกย่องจิตใจเจ้าประเสริฐเหลือตนมันดาแต่เดิมขังตอนเน่าขั้นพวกหมู่เจ้าบ่หูแน่ดอกว่าแม
จังสันละพระเจ้าค่ะ
่ แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาอยู่ในกลางดงพงป่าก็เห็นแต่นางหมาขาวเป็นผู้คาบปลาคาบเนื้อมาเลี้ยง
จังสันละเสด็จผี
เอาละเอาละนางเอ้ยถือว่าพี่ได้ทราบความเป็นจริงแล้วขอบกระใจพนังล้นเด้อที่เจ้าได้เว้าความจริงโดยบ่เกรงกลัวพระราชอาญาเอาขั้นจังสั้นพี่กะสิน้อมรับเรื่องนี้ไว้แล้วก็ขอให้เจ้าจงรักษาความกตัญญูกตเวทีของเจ้านี่ไว้ตลอดไปอย่าลืมลุยลบคุณเด้อไปพักผ่อนสัพพน้องนาง
โอ้เป็นหยัง กสันหม่อมจันทุนลาเด้อพระเจ้าค่ะ
คุณโยมเอ้ย